สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็มาหาไต้ปลาเนาะค่ะเนาะ ก็สิมาใส่เบ็ด ยามลอบ ยามมองนำเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สิได้บ่ได้ไปลุ้นกันเลยค่ะก็ได้แล้วค่ะต้นหนึ่งก็คือปลาดุกเนาะค่ะเนาะตัวแรกแหกมันค่ะไปลุ้นอีกเลยค่ะบัดนี้ เฮ้ยมาจับเนี่ย บ่ได้มีขาตั้งกล้องนี่เด้อค่ะพี่น้องปลามันขึ้นน้ำทางน้ำไหลเนาะน้ำมันไหลพาหนทาง เอาพี่น้องจับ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 
ปลาซิว
เดี๋ยวเล่นให้หน่อยอยู่เลาะนี่ก่อนเนาะ
ปลาซิวหามเลย
โอ้ยวันเอารถ ไปเลยล่ะ เอาทำไมปลาคอตัวนั้น นี่เด้อพี่น้องโอ้ มันก็เป็นปลาคอน้อยเนาะมันก็เขาจะออกจากนั้น
หืมสี่โต
เอียงโอ้
จำโค้ยบ่คันแข็ง
เอาจะไม่ว้า เอาไปพี่น้องพระเจ้าใดเนาะ นี่พี่น้องโอ้น้ำเพียงอันหัวเข่าขุนถ่วมบูดได้ยัง นี่แหละพายุมันเข่าเนาะกันเนาะ มันก็ไปเบิ่งของเขาเจ้าเขาเจ้าก็มาหาก่อน ซุ่มใส่เบ็ดแล้วเขาก็จะไปยามเบ็ดคือกัน ไปค่ะไปรุ่น เอ้ย ได้บ่มุเจ้าว่า โอ้ย โอ้โหช็อตเด็ด โอ้โห
ยาป่า
ปลาเข็งกับพอดีพี่น้อง ปนแสบต้มแสบ เอาปดปดปดบัดนี้
โอ้ย กินเลิกแท้อีพอย กินเลิกโพดหอยแม่น
มันจะบ่หลุดบ่
บ่หลุดดอกกินเลิก
แม่นบ่ล่ะ เออบ่มีแมวมากินไปพี่น้องรุ่นหลังต่อไป โอ้ยมีว่ะโอ้ พี่น้อง โอ้ปลาเข็งคือใครแท้ ได้เลยเด้อนี่ตัวที่สองจ้ะ นี่จ้า รุ่นหลังต่อไป ก็ใส่อีก บ่มีพี่น้องปลา บ่ได้พี่น้อง หลังนี่บ่คือ หลังนี่คือวะ โอ้ยมันดึงไปอยู่ได้นี่ แม่นโอ้ยปลาใหญ่หลายอยู่ได้นี่สั่นอยู่
นั่นคนเหยียบ
บ่โอ้ย คือดึงเขาไปพันกันอุ้มลุ่มอยู่แท้ โอ้ย มันลากไป ปลาหลายพี่น้องปีนี้เบิ่งทรง โอ้ยเบิ่ง มันกินอยู่ได้หนู โอ้ย บ่ได้มีบ่
ข้าระบบเบ็ด
บ่ หลังนี่เบิ่งกันนะอันนี้ก็บ่ได้แต่ว่าตึงบ่สู้หลัง รอบผู้ใด
ครับ
ฮะ
ครับพ่อคือ
เอายามพี่น้องยามรอป่ะนี่ เอาบ่มันไม่ได้อยู่ โอ้กระปูกระปูมาเอากระปู ปูพี่น้อง ปลาคอค่ะปลากำลังมาปลาดุกแม่ขึ้นต้น นี่ปลาคอพี่น้องยามรอบ เอามันขึ้นเน่าล่ะเฮ้ย
จังมือพึ่งนึงมันตายจังมือเศร้า
โอ้บ่มายามมันเนาะ มื้อเช้าละมายามแต่เช้าโอ้มื้อเช้ามาแต่เช้าเนี่ยดู
จังเลยนะ
วิธีหากินบ้านๆกระปูก็สิหลายดอกปีนี้เดี๋ยวก้นกระปูแท้แน่นอน ปีนี้ เขากับว่าท่านตั้งท้องดอก บัดนี้แหละมันจะตั้งท้อง โอ้ย อืมปลาคอค่ะ เดี๋ยวพอแรงอยู่ค่ะ
เอาไว้
เดี๋ยวพอแรงอยู่เด้อนี่ เลี้ยวแรงอยู่เด้อ กระปูกระปล่อยมันหรือเอา
แม่นต้องกันเป็น
เอาไปโลด โอ้ไปแต่เดี๋ยวมาหากระปูน้ำนาแถวบัด พอได้เฮ็ดปูดองเนาะ นี่พี่น้อง
ปลาตายมีบ่เนี่ย
โอ้ยมันบ่โฟกัส นี่พี่น้องเห็นบ่ปลาดุกเด้อพี่น้อง ปลาดุกสองตัวปลาคอ แล้วค่ะแล้วครับแล้วครับเนาะค่ะเนาะ มียังให้รุ่นอีกวะ
เบิดแล้ว
ใส่ตัวพี่น้อง เงียมันเบิด อันก็มีหลายเงียเด้อพี่น้องอันนี้เป็นเงียปลาเข็ง เงียเขียดเดือนเงียเขียดเงีย ปลาเข็งเงียกับปูน้อย หลาย ปลาเนาะพี่น้องเนาะ ปลดปลาพี่น้อง
กินเลิกแล้วจ้ะ
กินลึกพี่น้อง เออ
เอาใส่
นี่ นี่
ปลาพ่อไข่พร้อม
ปลาพอเงียเลยมันกินเงียอะไร
แล้วมันก็อยู่ดีนะ
ฟังนี่บ่ บ้ากล้องหมดนี่ไหมคือเลิศ
มีช่วยใช้ของคืน
ใส่เบ็ดเรื่อยๆแล้วค่ะ ใส่ยาวๆไป กว่ามันสิถือบ่ค่อยหลายมันกันน้ำมัน น้ำมันเฮาตามาพี่น้องปลาก็เฮาตะลืมมา ก็ต้องให้ฝนเซาพุ่นล่ะแนวมันสิถือดีเนาะ ปั่นพี่น้อง จุ่มยามไว้ โอ้ยคันห่มมาแล้ว ปลาเข็งนะพี่น้อง โอ้พี่น้องเบ็ดเพิ่นติดค่ะ ยามใส่อยู่ด้วยพี่น้อง โอ้แม่นยามเลย ก็สิมืดจะหน่อยเด้อค่ะ อ้าวโชว์หน่อยค่ะ เออพี่น้องเบิ่งก่อนเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวจังไปเบิ่ง มันมืดอยู่ตอนนี้ค่ะ เอาใส่กระตาเอา น้องผลงาน อืม โอ้เขาที่ปีออกนะเป็นหยัง นี่สิบ่เห็น จ้า นี่แหละค่ะ ปลาขาวปลาคอไปยัง ไปบัดนี้ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะจ๊ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นำด้วยค่ะเด้อ อย่าลืมกดกระดิ่งนำจ้า เอาเอ้ยเอาหมอแบตมาบัดนี้